สวัสดีครับ Key Activity กิจกรรมหลักของกิจการ คืออะไรที่สำคัญที่สุดอะไรที่ทำซ้ำๆทุกๆวันทุกๆวันของบริษัทนั้นๆ คือบริษัทนั้นต้องทำอะไรบ้าง งานอะไรที่สำคัญที่สุดของบริษัทนี้ที่ต้องดำเนินการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ซึ่งกิจกรรมหลักนี้จะแตกต่างกันออกไปของแต่ละกิจการครับ กิจกรรมหลักเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ที่จะต้องพัฒนาองค์กรธุรกิจองค์รวม ประเมินโครงสร้างจากพื้นฐานของบริษัทนั้นๆครับสมมุติถ้าผมปลูกข้าวก็จะต้องมีกิจกรรมหลักคือการจัดเตรียมแปลงอินทรีย์การพัฒนาความรู้ของคนงานครับ ชนิดของกิจกรรมหลักจะแยกออกมาให้เข้าใจกันนะครับ ขอแบ่งแยกออกมาทั้งหมด 4 แบบจะได้เห็นภาพกันง่ายๆ ที่เคยเจอมานะครับ มี 1. การวิจัยพัฒนา 2. การผลิต 3. การตลาด 4. ฝ่ายขายกับฝ่ายบริการลูกค้าครับ ขอยกตัวอย่างถึงการวิจัยพัฒนา บริษัทที่มีการวิจัยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ตลอด มี QC หรือการตรวจสอบคุณภาพสินค้าที่ดีตลอดเวลา หรือบริษัทที่มีการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ หรือพัฒนาอยู่เสมอๆ เดี๋ยวไปดูการผลิตกันบ้างครับ เช่น บริษัทที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ บริษัทที่รู้จักการเลือกกระบวนการผลิตที่เหมาะสม และมีประสิทธิภาพ หรือบริษัทที่มีแผนการผลิตที่ได้เปรียบกว่าคู่แข่ง บริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในการบำรุงรักษาเครื่องจักร และมีพนักงานคอยซ่อมที่มีคุณภาพ หรือมีการควบคุมคุณภาพประสิทธิภาพต้นทุนเป็นต้นครับ ทางการตลาดบริษัทอาจมีกลยุทธ์ทางการตลาดที่เป็นเลิศ หรือบริษัทมีการสื่อสารมี connection ที่กว้างขวางรู้จักบริษัทนู้นบริษัทนี้เข้าถึงกันตลอด หรือบริษัทมีการสนับสนุนทางการค้าซึ่งกันและกันระหว่างบริษัทอื่นๆครับ และ 4. ฝ่ายขายกับฝ่ายบริการลูกค้า บริษัทอาจมีการจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดี โดยวิธีใดวิธีหนึ่ง บริษัทมีความรับผิดชอบที่ดีเยี่ยม ซึ่งก็มากมายเลยครับ หรือสามารถมีอะไรบางอย่างที่ทำให้การขายทะลุเป้าอยู่เสมอๆ ซึ่งแต่ละอย่างที่แนะนำขึ้นมาก็เป็นตัวอย่าง โดยสรุปแล้วเพื่อนๆก็ต้องไปศึกษาไปหาความรู้แน่นอนว่าสิ่งพวกนี้เราจะเข้าใจเองครับ กิจกรรมหลักอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของกิจการ คือมีสิ่งนี้กิจการจึงดำเนินการมาได้ดีแบบนี้ครับ ถ้าไม่มีสิ่งนี้กิจการก็จะไม่มีวันนี้ ซึ่งทุกๆคนต้องหา และนำมาวิเคราะห์ บางคนอาจรู้สึกว่าเข้าใจยากจังเลย แน่นอนว่าถ้าได้อ่านมากขึ้น ศึกษาที่มากขึ้น ศึกษามากขึ้นเรื่อยๆ ต้องเข้าใจและวิเคราะห์ได้ดีแน่นอนเลยครับ เหมือนกับว่าความรู้มากๆ พอมารวมกันถึงวันที่สมควรทุกสิ่งทุกอย่างจะมาประติดประต่อกันเป็นรูปเป็นร่างอย่างแน่นอนครับ ถ้าทุกคนรู้สึกว่ามันยากที่อธิบายมายังไม่เข้าใจ ลองติดต่อบริษัทสักแห่งให้เขาพาเราเข้าไปทัวร์ เราจะได้ไปดูภายในของเขาการจัดการบางสิ่งบางอย่าง หรือบางอย่างเขาอาจจะไม่บอกเราก็ไม่เป็นไรครับ หรือเราอาจโดนเขาเก็บเงินบ้าง หรือถ้าเขาใจดีเขาก็พาเราเข้าชมฟรี หรือถ้าเขาใจร้ายเขาก็ไม่ให้เราเข้า แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ ไปหาที่อื่นต่อไป ทุกๆคนจะเข้าใจกิจกรรมหลักอย่างลึกซึ้งแน่นอนครับนำไปปรับใช้กันนะครับผม